ช่วงนี้จังหวัดฉะเชิงเทราคึกคักเลยนะคะ ระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึง 9 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราจัดให้มีงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้ว ครั้งที่ 52 ตามมาดูบรรยากาศของการแถลงข่าวกันนะคะ
ที่โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้ว ปีนี้เป็นปีที่ 52 แล้วนะคะ งานจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคมถึง 9 เมษายนศกนี้ ขณะนี้กำลังเตรียมวางเต็นท์เพื่อเตรียมจัดงานอยู่นะคะ และสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดให้มีการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน โดยมีท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยท่านดนัยปัญจพิทยกุลเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราท่านมานพแก้ววงนุกูล ประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงส่งออกอำเภอบางคล้า ท่านกระจ่างจำศักดิ์ประธานสหกรณ์ชมรมชาวสวนมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราจำกัด และท่านบุญมีศรีสุข นายกสมาคมธุรกิจการอาหารจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมแถลงข่าว ซึ่งในงานนอกจากจะมีการจำหน่ายมะม่วง ต้นมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆ แล้ว ยังมีการประกวดพืชผลทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วง และสินค้าโอท็อปอีกด้วย งานนี้ไม่ต้องพกเงินสดกดสแกนจ่ายได้ทุกบูธ Very Good ตามนโยบายรัฐบาล สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทยนะคะ เนื่องจากแปดริ้วได้ชื่อว่าเมืองสามน้ำ คือมีทั้งน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย จึงทำให้มะม่วงของแปดริ้วมีรสชาติอร่อย โดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของอำเภอบางคล้า เป็นสินค้า GI ของจังหวัด และจังหวัดฉะเชิงเทรายังเป็นจังหวัดแรก ๆ ของประเทศไทย ที่เกษตรกรสามารถผลักดันให้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เป็นสินค้าส่งออกไปจำหน่ายยังประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วอีกด้วยนะคะ ปัจจุบันมะม่วงแปดริ้วยังเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ ตลาดที่เป็นตลาดหลัก นอกจากญี่ปุ่นแล้ว ยังมีเกาหลีใต้ ยุโรป รัสเซีย และจีนอีกด้วย ซึ่งในงานนอกจากจะมีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจำหน่ายแล้ว ยังมีมะม่วงขายตึก มะม่วงแรด เขียวเสวย ซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคจำหน่ายอีกด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวเชิญชวนให้มาเที่ยวงาน ซึ่งสามารถเดินทางมาได้ทั้งทางรถยนต์และรถไฟ เนื่องจากวันที่ 8 และ 9 เมษายน
ครับงานมะม่วงเนี่ยเราก็จัดที่โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
2566 การรถไฟแห่งประเทศไทยจะนำรถไฟคิหะ ซึ่งเป็นหัวรถไฟที่ได้รับมอบจากรัฐบาลญี่ปุ่น
การเดินทางมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราสะดวกมากเลยนะครับการเดินทางถ้าใช้เวลาถ้าตีเป็นชั่วโมงสามารถเดินทางได้ทางรถยนต์นะครับมาทางสุวินทวงศ์มาทางมินบุรีก็ได้
พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานอีกด้วย
หรือท่านจะมาทางเส้นทางบางนาตราดก็ได้นะครับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรานอกจากนั้นท่านสามารถเดินทางได้ทางรถไฟนะครับรถไฟมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราในวันปกตินี้นะครับในช่วงจัดงานและช่วงปกติเนี่ยรถไฟผ่านจังหวัดฉะเชิงเทราประมาณ3วันละ30 กว่าเที่ยวที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลไทยทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเราได้รับบริจาครถไฟจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราเรียกว่ารถไฟคีฮะขบวนที่ 183เนี่ยครับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราทางการรถไฟจัดให้มาท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราในวันเสาร์อาทิตย์และโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่เราจัดงานมะม่วงนะครับในวันที่ 8 ในวันเสาร์ที่ 8 ในวันที่ 9 นี้ก็ทางการรถไฟก็ได้มีการจัด ขบวนรถไฟคีฮะมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราในวันดังกล่าวด้วย
สำหรับผู้ที่สนใจเดินทางมาเที่ยวทางรถไฟสามารถจองได้ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ทั่วประเทศได้เลยนะคะ และในงานนี้ช่วงพิธีเปิดงานวันที่ 31 มีนาคม เวลา 17 นาฬิกา นางสาวธนิษฐาอุทิศหรือน้องกิ่ง นางสาวไทยฉะเชิงเทราจะมาร่วมทำสมูทตี้ปั่น เพื่อเสิร์ฟให้คลายร้อนกันอีกด้วยนะคะ งานนี้ไม่มาคงไม่ได้แล้วนะคะ